ธีรัตน์เสิร์ฟครับ รับบอลแรกครับ ต้องยกแก้ไขครับตรงนี้ยกมาให้ณัฐวรรณตี ได้แต้มครับ คะแนนตามมาที่5-6ครับไดมอนด์ฟู้ด นุชนัทครับจะเป็นคนเสิร์ฟครับ นุชนาเสิร์ฟมาลูกนี้ครับ ยกบอลสั้นลูกนี้ยังบล็อกไว้ได้ครับ ยกบอลไปให้ณัฐวรรณตีบอลแรงออกหลังไปครับ ขึ้นนำ7-5ครับเซลมิงไอซ์ยูครับ หมายเลข15ครับสุพรรณษาครับจะเป็นคนเสิร์ฟ สุพรรณษาเสิร์ฟมาลูกนี้ครับรับบอลแรกได้ครับยกบอลไปให้ณัฐวรรณตีแม่ไม่ข้ามครับ คะแนนขึ้นนำที่8-5ครับ เสิร์ฟครับสุพรรษา บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับต้องยกมาแก้ไขครับลูกนี้ เป็นโอกาสบุกของเซลมิงครับแม่เป็นการทำแต้มของฐานิตาครับ ขึ้นนำ9-5ครับ ขอเวลานอกครับไดมอนด์ คะแนนตามมาที่8-10ครับ ณัฐวรรณครับจะเป็นคนเสิร์ฟครับ ณัฐวรรณเสิร์ฟไปลูกนี้ครับบอลแรกยกเข้าครับเซตมาลูกนี้ตีครับ ยังเก็บเล่นไว้ได้ครับ ยกไปให้ลูกนี้แม่ ได้แต้มครับ ต้องขอเวลานอกครับ วรรณภาครับ ได้แต้มครับลูกนี้วรรณภา วรรณภาจะเป็นคนเสิร์ฟครับ คะแนนตามมาเท่ากันที่11-11ครับ ยกมาครับลูกนี้ต้องอันเดอร์แก้ไขครับเซอร์มิงเป็นการบุกของไดมอนด์ฟูดครับ ได้แต้มครับเป็นการทำแต้มของนิรรัตน์ครับลูกนี้ ขึ้นนำที่ 12-11 ครับ นิรรัตน์ครับเป็นคนเสิร์ฟ เสิร์ฟดีครับลูกนี้ได้แต้มครับ ขอเวลานอกครับเซลมิงไอซิวครับ เป็นทางไดมอนด์ฟู้ดครับขึ้นนำเซลมิงไอซิวที่คะแนน 13-11 ครับ วรรณภาครับเสิร์ฟ รับบอลหยอดเลยครับลูกนี้เป็นการหยอดครับอริยาครับ คะแนนตามมาที่ 12-13 ครับ นี่อริยาเสิร์ฟมาลูกนี้เซตบอลตีลูกนี้ยังเก็บเล่นได้ครับ ยกไม้หยอดครับลูกนี้ได้แต้มฮะ เป็นการแต้มของหมายเลข6ธีรัตน์ครับ คะแนนตามมาเท่ากันที่ 13-13 อริยาเสิร์ฟครับ ไม่ข้ามครับตรงนี้ ไดมอนด์ฟู้ดขึ้นนำ 14-13 ดารุณีเป็นคนเสิร์ฟ ดารุณีเสิร์ฟลูกนี้ อริยาเซตแม่ลูกนี้ได้แต้มครับ